โอ้ กบฝรั่ง กบฝรั่งค่ะ คือเขียดคางบ้านเฮาเลยนะ นี่ ของแท้ นี่ ของแท้อยู่ตรงนี้ ใช่ละ เห็ดแกะค่ะ เห็ดแกะได้บ่ ออเดอร์ของเราค่ะนี่ ตอนนี้กำลังออกค่ะ ตัด เลือกไปจากป่าเลย Yeah, I not take it. I must check first. ตอนนั้นตีมาก็เก็บตรงนี้แล้ว คือบ่เห็นเนาะ You มา cut สิ You cut สิ มันนี่มากัน เลาะสองเฒ่ากันค่ะ เอาให้คัดก่อน เดี๋ยวตีตัดกันด้วยค่ะ นี่เด้ เฒ่าแล้วบางอัน บางโต เห็ดหนังแกะ ตัดออกจากป่าเลยค่ะ เช็คไปพร้อมไปเลย แกะ แกะ เห็ดแกะ ที่ออเดอร์ต้องการเห็ดแกะก็คือ ฟอระซบ แล้วก็เห็ดหนังไก่ เห็ดที่ตีเก็บส่วนมากเขาเจ้าส่งออเดอร์ค่ะพี่น้อง ถ้าส่งออเดอร์ได้แสดงว่ากินได้แน่นอนนะคะ แต่ก็ขอบคุณที่บางคนมันก็สงสัยเป็นเห็ดอันนั้นอันนี้จังซี้แหม บ่ว่ากันค่ะ ทุกคนก็ให้ความรู้กันไปก็ดีกว่า I go look up นู่นน่ะ I see, I see more. เดี๋ยว เราจะขึ้นไปทางไหนก่อน นี่ I go look ถ้าได้เห็ดอันนี้หลายๆนะคะ มันออกเป็นหมู่เนาะ ได้น้ำหนักดีขนาดเลยจ้ะ แต่ส่วนมากมันจะมีหนอน มีแมงวัน กินเพิ่น Dry.
Dry?
เดี๋ยว โอเค หมดละ หมดละ I think maybe inside. นี่เห็ดมะนาวจ้ะ ชุบ ทางนั้นจะเป็นขาเหลืองๆ แบบนี้ ทำอาหารอร่อย แต่มันจะซ้ำง่ายค่ะ สีมันจะแหล่ ออเดอร์เพิ่นบ่เอาค่ะ เพราะว่าเก็บไว้ได้บ่โดน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าไปลงกับหมู่เพิ่นนะคะ เพิ่นจะแหล่เลยค่ะ เพิ่นก็เลยบ่เอา แต่ตีชอบจ้ะ เห็ดผึ้งขาลาย ดอกงามๆ เลยค่ะ เห็ดสีนี้อร่อยเลยค่ะ ขาลายส้มแบบนี้อร่อย แกงอร่อย เห็ดหนังไก่ค่ะ กำลังออก ดอกเล็กๆ เลย ออเดอร์ก็ต้องการเยอะค่ะ เห็ดหนังไก่ เห็ดหนังแกะนี่ แต่หายากซะเหลือเกินจ้ะ ปีนี้เห็ดหายากยาก จะเจอแล้วจ้ะ เห็ดหนังไก่กลุ่มหนึ่ง พุ้นนะ เห็ดมันปูก็มีค่ะ โอ้ย นี่กำลังงามเลยจ้ะพี่น้อง สุดยอด ยอดอีกแล้ว หนังไก่ละอ่อนเลยค่ะนี่ นี่ ละอ่อนยั่วๆ เลย กรอบๆ กินก็อร่อย จะสีนะคะ ว่าไม่หนอนดี กรอบๆ แบบนี้ อื้อหือ กรอบอีหลีจ้ะ โอ้นะ มันปูข้างหน้าเฮา กลุ่มน้อยๆ กลุ่มหนึ่ง กองไว้ก่อนให้ตัดขา พี่น้องว่าคือบ่ฟ้าวเก็บไปตัดขาอยู่บ้าน งานจะหลายอย่างค่ะพี่น้อง เฮาเฮ็ดมาแล้ว เฮ็ดแต่ความจากบ้านจากป่าเนี่ยค่ะ จะดีกว่าเนาะ ไปถึงบ้านแล้วก็ได้เวลาพักผ่อนจังซี้นะ แค่ไป 3 กิโล ใส่ตะกร้าแค่นั้นเอง เชอะ อย่างนั้นไม่ต้องเอาเห็ดกลับไปทิ้งบ่อยๆ ด้วยค่ะ ถุงมือก็มีอยู่เนี่ย คือบ่ใส่ติเอ้ย ถุงมือก็เอาไว้ให้รถใส่ค่ะ มีไว้ให้รถใส่ ถุงมือก็ โอเค เดี๋ยวติตัดขาก่อนนะคะ ไปเก็บของเทิงนำจ้ะ เก็บต่อจ้ะ อุ้ย เก็บกันต่อ ยายจักไปไสดอกจ้ะ ย่างไปฟังทางใดบุ เห็ดหนังไก่ค่ะ หนังไก่สวยๆ จ้า โอ้ หนังไก่สวยๆ เลย เก็บกันค่ะ เจออีกแล้วจ้ะ โอ้โห สวยเนาะ ตีมาแล้วจ้ะ ที่มาเจอกลุ่มเห็ดหนังไก่ นี่ กลุ่มเห็ดหนังไก่ หมานแล้ว ดีนะที่เข้ามาเบิ่งค่ะ ทีแรกนึกว่าพ่อใหญ่ลาวสิมาทางนี้ จั่งไปเห็นลาวย่าง ก็เลยมาเบิ่ง ก็มาเจอพอดีค่ะ กำลังออกเลยนี่ ยังไม่มีหนอนกินเลย เห็ดพวกนี้มันดีตรงนึงคือมัน ถ้ามันออกมันก็จะเป็นหมู่แล้วก็มันได้น้ำหนักดีนำค่ะ ถ้าไม่เป็นหนอนนะ เพราะหนอนมักกินค่ะ แต่ช่วงนี้เห็ดขาดน้ำก็จะเบาแน่ค่ะ พริกซบ ไว้ อันนี้หนอน อันนี้บ่ได้ แต่จำได้ว่าป่าแถวนี้มันเคยมีค่ะ ก็เลยมาเบิ่ง เห็นขาวๆ ก็เลยตามมาดู แม่นอีหลีจ้ะ ไปต่อ เจออีกแล้วหนึ่งกลุ่ม ก็ไว้ก่อน ตัดขา อุ้ย เห็นบ่คะ มันปอปอเด้อ ใช้มีดตัด ยังเสียดายเพิ่นขาเพิ่นหักจ้ะ ช่วงนี้เป็นช่วงเห็ดหนังไก่ ตัดขาก่อนเด้อค่ะ เนี่ย บางอันก็ตัด บางอันก็บ่ได้ตัดจ้ะ เจออีกแล้วจ้ะ โอ้ย กำลังออกงามเลยพี่น้อง บ่ตัดดอกขาจ้ะ ตัดอยู่บ้านดีกว่า โอ้ มาได้ทันจังหวะพอดิบพอดี นี่จ้ะ ไปอีก ไปอีก มันเคยออกอยู่ตรงนี้ มันก็ออกที่เดิมทุกปี เป็นว่าเฮาสิมาทันเวลาเพิ่นบ่แค่นั้นล่ะจ้ะ ไปหากันต่อจ้ะพี่น้อง พี่น้องสิทาจ้ะ ที่มาพ้อคันทะเลนค่ะ ได้อยู่ ตัดบ้านดีกว่า เขามาคนเดียวลึกแล้ว มันก็แนมเห็นรถอยู่ อุ้ย นี่ข้างหน้าพี่น้อง โอ้ย หมานตีแล้ว หมานตีแล้ว ที่แรกตัดขาอย่างดีติพี่น้องวะ ไปเอามาบ่ตัดแล้ว <laughs> ผู้ใดเบิ่งช่องตีก็สิเข้าใจแล้วเนาะ ชินกับตีแหละค่ะ พี่น้องว่า ฉันชินกับเธอแล้ว ชุติการเอ๋ย ทำแล้วแต่ใจเธอเลย เอฟซี ว่ะ นี่เด้ ข้างหน้าอีกก็มีจ้ะ ว้าว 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 อยากจะร้องดังๆ โทรหาพ่อใหญ่บ่ เผื่อย่างเข้าไปลึกเข้าในอีก โทรหาพ่อใหญ่บ่ค่ะ เผื่อพานเข้าไปข้างในอีกจักหน่อย เดี๋ยวถามลาวก่อน โทรหาพ่อใหญ่กันเด้อจ้ะ โทรบอกพ่อใหญ่ค่ะ ว่าตี้เก็บเห็ดอยู่ ย่านลาวฟ้าว ลาวสิเอิ้นตี้ ปีนี้เห็ดถ้าอยู่ข้างนอกมันจะแห้งค่ะ อยู่ในป่าบลูเบอร์รี่นั่นโอเคอยู่ บัดนี้เพิ่นก็ได้ความชื้นหลายเด้บัดนี้ ก็จะเสียง่ายค่ะ เห็ดในป่าบลูเบอร์รี่ แต่เพิ่นจะได้น้ำหนักดีกว่า ตอนแรกตัดขาอย่างดี ตอนนี้บ่ตัดแล้วพี่น้องเอ้ย ไปตัดอยู่บ้านดีกว่า ไปไหนต่อ เจออีกกลุ่มกลุ่ม โอ้ย งามแท้ สองกลุ่มจ้ะ ว้าว กำลังออกเลยนี่ สวยๆ เลย อื้อหือ ดอกกำลังกินเลยค่ะ ไปแกงเนาะ โอ้ย สุดยอดค่ะพี่น้อง มื้อนี้ได้แล้วดอก พ่อใหญ่เก็บบ้าง ตี้เก็บบ้าง ค่อยๆ ไปค่ะ เพราะว่าต้นบลูเบอร์รี่มันสูง ต้องค่อยๆ แนมไปเรื่อย ย่างไปเรื่อยๆ ค่ะ ใจเย็นๆ ตามหาตั้งโดน เพิ่งมาเจอ อันนี้ก็เอาเด้อก็เอาเด้อค่ะ แต่มันจะขึ้นยังไม่เยอะ ตรักคันทาเรลลากำลังออกจ้ะ เก็บไปกินแต่ของจักหน่อยนะ เนี่ย กำลังออกยังไม่เยอะ มาจ้า เฮามาทำความสะอาดเห็ดหนังไก่กันค่ะ เบิ่งดู พ่อใหญ่ว่ามาทั้งป่า เนี่ย ฝนตกนำนะคะเนาะ ดินค่ะ ขูด พี่น้องมักให้ตี้ขูดขาเห็ดหนังไก่ ก็จะบ่ฟีนคือจั่งตอนเช้าปานใดค่ะ เพราะว่ามันค่ำแล้ว แล้วก็จะผ่าครึ่งดูค่ะ ถ้ามีหนอนแล้วก็ไม่ได้ส่งออเดอร์ค่ะ เก็บไว้กินเอง นี่ ผ่านขาวจั๊วะ ดอกที่สอง ได้หลายอยู่ค่ะ เห็ดหนังไก่รอบนี้ เพราะมันสิขึ้นป่าที่แบบผสม ต้นไม้ผสมผสานกันเนาะ ตีก็อยากไปอีกอยู่ป่านี่ รอบหน้าจะเอาลูกไปนำค่ะ เห็ดหนังไก่รอบนี้จะได้ประมาณ 3-4 โลบ่ค่ะ น่าจะถึงอยู่นะ นี่ จากการประเมินด้วยสายตา ว่ามันจะหนักกว่าเห็ดมันปูจ้ะ แล้วเศษมันเราสิ เรากลับไปทิ้งในป่าเหมือนเดิมค่ะ ตอนนี้เห็ดกำลังออกเยอะ ฝนตก ฝนเริ่มตกแล้วค่ะ เห็ดจากที่มันน้อยๆ อยู่กะใหญ่กันแล้วตอนนี้ ตอนนี้นอนจ้ะ เห็นไหม ได้ อันนี้หนอนนั่นน่ะ เก็บไปกินเจ้าของจ้ะ นี่เห็นบ่ เก็บไว้ก่อน หนอนจ้ะหนอน ตอนแรกว่าสิบ่ได้เก็บออเดอร์ขายเนาะ เอาไปเอามาก็ขายคือเก่าค่ะ เอาพ่อใหญ่ลาวพอได้กลับไปเฮ็ดงาน ลาวเฮ็ดงานได้แค่เดือนหนึ่ง 2 เดือนเนาะ แม่นบ่นะคะ แล้วก็มาป่วยต่อ ก็เลยหยุดไว้ก่อนค่ะ รักษาตัวก่อน ก็เลยได้หาออเดอร์ขายให้เพิ่นจ้ะ ดีอยู่ปีนี้เพิ่นเปลี่ยนมื้อส่งค่ะ เพิ่นส่งวันจันทร์ เอ้ย วันอังคารเนาะ มันก็เลย เฮาก็มีเวลาเก็บเห็ดเสาร์อาทิตย์จ้ะ เมื่อก่อนเพิ่นส่งวันพุธ เห็ดซุมนี้มันต้องใส่ตู้เย็นไว้ค่ะพี่น้อง อุณหภูมิต้องเย็น แต่บ่นั้นเพิ่นจะเสีย เพราะนั้นตีถึงมาฟ้าวมาทำความสะอาดเห็ดตัวนี้ก่อน เห็ดมันปูเฮาค่อยเฮ็ดนำกรด มันปูมันอยู่ข้างนอกได้อยู่ค่ะ ซุมนี้ติต้องเอาใส่ตู้เย็นเด้อนี่ เบิ่งค่ะ ความหนักความอันนี้เพิ่นเนาะ มันขาวเป็นตาเก็บอีหลีเด้อพี่น้อง ถ้าเจอนี่ ยาวเป็นสายปานน้ำแกงอารมณ์นะ อันนี้ได้เด้อ อย่าเป็นหนอนเด้อนี่ จุ๊บ อื้อหือ โอ้ ปาดผิดด้าน จั๊วะ ผ่าน โอเค เดี๋ยวตีตัดให้เบิ่งส่ำนี้ละจ้ะเนาะ เพราะว่าคลิปมันสิยาว สิไปรวมกันกับคลิปเก็บนำจ้ะ เนี่ย วิธีทำความสะอาดส่งออเดอร์ตีก็จะประมาณนี้ แต่ละรอบก็อาจจะมีแบบถ่ายให้เบิ่งแหน่ อัพให้เบิ่งแหน่เนาะค่ะ บางเทื่อก็บ่ได้ลงเนาะ ฟ้าวค่ะ ฟ้าวนำเวลา ฟ้าวนำสั่งออเดอร์ เช็คออเดอร์ค่ะ ที่จริงเพื่อนบ้านตีก็อยากซื้อนำอยู่นี่ ตียังบ่ได้บอกเพิ่นค่ะ จั๊วะ ได้ค่ะ โอเค คลิปนี้ก็จะลาพี่น้องเฮาไปก่อนแล้วจ้า จั่งใดค่อยมาพ้อกันคลิปวิดีโอหน้าเนาะ ค่อยมาลุ้นกับตีป่าต่อๆ ไปค่ะ ว่าจะพาไปเจอแจ็คพอตป่าไหนบ้างเนาะ จะได้กรี๊ดกราดกันบ่ค่ะ เก็บคนเดียวก็เก็บไปก็เสียวไปนำจ้ะ <laughs> ย้านก็ย้าน เก็บก็เห็ดก็หลาย โอ้ย สารพัดค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้ไปแล้วจ้ะ สวัสดีค่ะ